รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ
ค่ะ
นะมีเหตุการณ์สำคัญเลยอยู่สองเหตุการณ์
อันนี้ต้องพลาดไม่ได้เลย
พลาดไม่ได้เลย
ค่ะ
นะเหตุการณ์แรกก็คือวันที่ สามสิบ นะสามสิบเนี่ยพระศุกร์ก็คือเลขหก
ยังไงคะอาจารย์
จะมีการเสิร์ชเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะย้ายจากราศีกุมไปอยู่ที่ราศีมีนนะแล้วไปเจอกับดาวพฤหัสด้วยนะโอ้โหดาวพระศุกร์เนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นโภคทรัพย์
อืม
เป็นการเงินนะ
หกกับห้าเหรอคะอาจารย์
อ่าเป็นโลกิยะไปเจอกันปั้งเลยเขาเรียกว่าเป็นสุภเคราะห์มาเจอกันนะและเป็นมหาอุดด้วย
ค่ะ อืม ทั้งสองสองดาวเลยใช่ไหมคะ
นี่ พระพฤหัสเป็นเกษตรไง
อ๋อเกษตรกับมหาอุดนะคะ
เอ อนี่ไงไปเจอกัน
ค่ะ
โดดเด่นเลยใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็ไปดูรายการเสี่ยงโชคนะ
ยังทันนะเพราะออกวันที่สอง
เออ ยังทันไงยังทัน
ค่ะ
นะแล้วก็มี ดวงจันทร์นะคือพระจันทร์เนี่ย
อืม
จะทับดวงอาทิตย์นะในวันที่สามสิบเนี่ยนะเอออยู่ที่ราศีเมษเนี่ยพระจันทร์เข้าสู่ราศีเมษนะช่วงประมาณ ห้าทุ่มนะห้าทุ่มยี่สิบแปดนาทีอันนี้เขาเรียกว่าพระจันทร์ไปทับดวงอาทิตย์
ค่ะ ก็เป็นสองหนึ่งนะคะ
อ่า อ่าพอไปทับเสร็จปั๊บมันจะเกิดเหตุการณ์ที่สองที่ ทำให้พวกเราต้องเดินทางไปสวดมนต์ริมน้ำกันนี่แหละ
ค่ะ
นะจะเกิดจันทร์ดับนะครับในวันที่หนึ่งเนี่ยเวลาตีสามสิบสามนาที นะในวันที่หนึ่งนะ
ศูนย์สามสิบสามนะคะ
รุ่งเช้าของวันที่หนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยจันดับนะจันดับเนี่ยหลายคนที่ติดตามมาตลอดเนี่ยอาจารย์ก็บอกอยู่แล้วว่า วันจันดับเนี่ยเป็นวันที่เราจะทำพิธีบางอย่างได้เช่นขอเงินพระจันทร์นะหรือเป็นพิธีพุทธาภิเษกพิธีอะไรที่เกี่ยวกับอาถรรพ์พิธีอะไรที่เกี่ยวกับความเข้มขลังของพุทธคุณต่างๆนะในวันจันทร์ดับเราก็จะทำกัน
อืม ค่ะ
เราก็จะมีการจัดนะครับพิธีรับสวดรับแสงพลังพุทธานุภาพนะที่ชัยนาทเลยนะ
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ใครที่ยังไม่ได้ไปรีบด่วนเลยจะเต็มแล้ว
ค่ะ
นะแต่ถ้าลงเทปนี้ต้องใส่เต็มแล้วล่ะ <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะ
ค่ะอาหารก็ง่ายๆตอนนี้คือ
เออ เราจะสวดกันตีห้าสิบหกนาที
บางคนบอกโหทำไมแต่เช้าจัง
เออมันต้องเป็นอย่างนี้
เราจะพักที่นั่นเลยนะคะแล้วก็ทานข้าวที่นั่น
เออ
เพราะว่าช่วงของวันที่ สามสิบ ตอนกลางคืน อาจารย์ก็จะมีกิจกรรมให้กับลูกศิษย์ด้วยนะคะ
อาจจะสอนจะยกพานใครที่ต้องเตรียมดอกไม้ธูปเทียนท่านเตรียมเป็นธูปเทียนแพนะ
ค่ะ อืม
ธูปเทียนแพไปเรายกพานกันที่นั่นเพื่อในเดือนพฤษภาคมตลอดทั้งเดือนเนี่ยนะอาจารย์ก็เชิญชวนทุกคนนะครับมาถือศีลแปดร่วมกัน
ค่ะ
นะถือศีลแปดแล้วก็ฝึกปฏิบัตินะเรียนรู้ธรรมะปฏิบัติต่างๆถวายเป็นพุทธบูชา
ค่ะ
เนี่ยรักษาศีลฟังธรรมต่างๆนะตลอดทั้งเดือนพฤษภาเพื่อให้เกิดแรงขับเคลื่อนนะเพราะพิธีนี้เราจะทำได้ในวันจันทร์ดับหลังวันเถลิงศกนะวันเถลิงศกที่ผ่านมาก็คือสิบหกเมษายนนะเปลี่ยนศักราชเป็นจุลศักราชหนึ่งสามแปดสี่เนี่ยก็ทำในวันจันทร์ดับกันนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญนะจันทร์ดับส่วนใครจะสวดพิธีอวมสีของแต่ละแต่ละคน
อืม ค่ะ ก็ได้
แล้วก็สวดกันเองทำกันที่บ้านได้แต่นี้อาจารย์ไปทำพิธีที่ริมแม่น้ำนะครับจังหวัดชัยนาทเลยนะเราก็จะสวดกันตีห้าสิบนาทีใครที่ไม่ได้ไปด้วยก็นั่งสมาธิเอานะอันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะ หกลัคนาที่จะเป็นคนดวงดีเกรด เอ ประจำสัปดาห์
ค่ะ
นะมีหกลัคนาเลย
จาก สิบสอง นะ ครึ่งต่อครึ่ง
เออจากสิบสองมีให้หกรอบนี้
ค่ะ
หนึ่ง เมถุนโอ้โหเมถุนนี่ได้อันดับหนึ่งเลย
เมถุนมาก่อน อันนี้อาจารย์ไม่เรียงเนาะ หรือข้ามไปเลย
เด็ดจริงเด็ดจริงก็คือค่าอยู่อันดับหกก็คือว่าดีเท่ากัน
อ๋อ โอเค
อาจจะดิฟกันนิดหน่อยห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่เรียงเนาะค่ะ
เอออันดับหนึ่งคือเมถุนนะ
ค่ะ
อันดับสอง ธนูโอ้โหนี่พี่หน่อยติดโผแล้วเนี่ย
อ่ะบอกแล้วติดโผแล้วเนี่ยรอบเนี้ย
ติดโผแล้วมีโชคด้วยนะเด็ดจริงๆนะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> อันดับที่สาม
ค่ะ
กันโอ้โหอาจารย์ก็ติดโผไปด้วยนะเออ
อาจารย์หลุดไปสองรอบแล้วนะเนี่ย
เออหลุดไปหลายรอบแล้ว <laughs> ไม่ใช่แค่สองอ่ะนะรอบนี้ติดโผแล้วนะดาวเปลี่ยนมีกำลังหมดแล้วดาวพฤหัสมาเล็งลัคนาแล้วแล้วก็ได้องศาแล้วเออนะ
ค่ะ ค่ะ ดาวเดินดีด้วยนะคะ
ดาวเดินดีแล้วอันดับสี่ พิจิกเออพิจิกนะพิจิกหลังจากที่เขาผ่านเทศกาลราหูถีบไปแล้วนะเออ
หายกันหมดทุกคนแล้วนะคะ ตอนนี้พี่จิกนะ
อันดับห้า
ค่ะ
เมษ นี่เมษนะ
งานยุ่งแต่ก็ เรื่องโชคเราก็มุ่งเหมือนกันนะเออ
เออเรื่องโชคก็มุ่ง
ใช่
งานยุ่งแล้วก็มุ่งโชคด้วยเออ
ก็มุ่งโชคด้วย
อันดับหกอันดับสุดท้ายของสัปดาห์นี้อันดับหก
ค่ะ
มีน นี่ครบแล้วนะมีน นะหกลัคนาที่จะเป็นคนดวงดีเกรดเอประจำสัปดาห์วันที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเมษายน
อืม
ครีมยลพัฒน์ครีมมหาเสน่ห์เป็นครีมมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นวันนี้ถ้าท่านนะคะจะเดินออกไปพบผู้พบปะผู้คนสามารถหยิบมาทาได้ช่วงนี้นะคะแดดร้อนๆไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความเหนียวเหนอะหนะนะคะเพราะอันเนี้ยจะซึมซับง่ายมากแล้วก็มีสมุนไพรแล้วก็มีว่านที่เสริมมหาเสน่ห์ทั้งหลายแหล่นะคะอีกยี่สิบใช่
มีน้ำมันจันทร์ด้วย หอมมาก
ค่ะหอมมากนะคะอันนี้ได้ถึงยี่สิบกว่าชนิดด้วยกันอันนี้ทางผู้บริหารแบรนด์ก็คิดค้นนะคะ
สูตรพิเศษ
คิดค้นสูตรพิเศษเลยนะคะ
เราจะไปทำพิธีนะจะต้องใช้ครีมของน้องเสือนี่เหมาะมากเลย
อ่า ใช่จะต้องทำพิธี
เอาใครอยากรับไปขายเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือซื้อไปใช้ก็ติดต่อ
เออ
ติดต่อได้เลยค่ะ
ใต้คลิปได้เลย อ่ะคราวนี้ทุกลัคนาจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ลัคนาแรกนะครับลัคนากรกฎนะกรกฎนะ สัปดาห์นี้เรื่องอื่นไม่ต้องยุ่งเลย มุ่งแต่งงานลูกเดียว เตรียมตัวรวยหลังวันที่หนึ่งพฤษภาเป็นต้นไปเขาเรียกว่าชีวิตเปลี่ยน
อื
นะของลัคนานี้นะ
ม ค่ะ
หนึ่งพฤษภาวันเถลิงศกสิบหกเมษายนใช่ไหมพอหนึ่งพฤษภามันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มส่งกำลัง
เจ็ดวันนี้เอาเอางานเคลียร์งานให้เรียบร้อยนะคะ
เออ เคลียร์อย่างเดียวเลยนะงานคือเงินบันดาลสุขอย่างนี้เลยนะแต่งกับงานไปเลยนะมันจะมีความคิดมีสติปัญญานะได้เดินทางใครจะเดินทางไกลจะยิ่งมีโชค นี่น้องเสือเนี่ยรีบเดินทางเลยขับรถข้ามจังหวัดมีสี่ร้อยกิโล
เอาน้องเสือรอบนี้ไม่พลาดมานะคะ
เออสี่ร้อยกิโลมานี่จะมีโชค
น้องเสือขับรถได้โหดมากเออกี่ชั่วโมงว่าไปนะคะ
นี่ <laughs> อ่าขับทั่วประเทศ อ่าต่อไปนะครับ เมษเมษนะ สัปดาห์นี้เรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ เป็นบอสใหญ่ เป็นศูนย์กลางเป็น center ที่ทุกคนต้องพึ่งพา นะสัปดาห์นี้จะมีแต่คนมาขอความช่วยเหลือ
เธอ เมฆคือความหวังของเราใช่ไหม
เออมีคนมาขอความช่วยเหลือทุกคนวิ่งเข้าหา
อืม
ให้เราโชว์บารมีนะคือบางคนไม่ต้องปวดหัวนะโอ้โหมาขอความช่วยเหลือตลอดนั่นแปลว่าเรามีบารมีนะคนเขาถึงมาหามีปัญหาให้แก้ไขมีปัญหาให้จัดการและมันจะเกิดการขยายตัวปัญหาที่เข้ามาเนี่ยนะมันจะ เกิดการขยายตัวและก็แก้ปัญหาไปด้วย
ค่ะ
นะเออเนี่ยเกิดการขยายตัวแล้วก็พร้อมกับการแก้ปัญหานะอ่าต่อไปนะครับ พิจิก พิจิกเนี่ยนะ เรียกว่า สัปดาห์นี้นะให้อดทน อดทนสู้บากบั่นจะได้เงิน ถ้าอยากได้เงินต้องทวงถามต้องคุยต้องเจรจา
อืม
นะต้องโน้มน้าวอย่ารีรอนะพิจิกนะสมมุติเราเป็นคนขายของ เราขายบ้านอยู่ พี่เอาไหมเนี่ยมันดีอย่างนั้นอย่างนี้มันจังอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ย
ใจเย็นไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
อย่าใจเย็นต้องทวงถามต้องคุยต้อง
ค่ะ
action
อืม
นะและมันจะได้ไงไหม แบบปุ๊บปั๊บอยู่ดีก็อ่ะไล่เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ต้องจี้นะคะช่วงนี้ภายในอาทิตย์นี้นะคะค่ะ
เออเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นนะแล้วการขยายตัวนะเมื่อกี้เมื่อกี้เขาดาวประจำตัวเดียวกันคือเลขสามคือพังคาร
อืมค่ะ
ของของเมษเนี่ยเขาขยายตัวพร้อมกับการแก้ปัญหา แต่ของพิจิกเนี่ยจะขยายตัวพร้อมกับความสำเร็จและท้าทายอืมเป็นอย่างนี้
ได้มากกว่าเสีย
อ่าได้แล้ว
ทุ่มไปเลยนะคะ
ได้แล้วแล้วมันจะต่อยอดไปสิ่งใหม่ที่ท้าทาย
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างนี้นะพิจิกนะ ต่อไปนะครับเมถุนเมถุนเนี่ย สัปดาห์นี้นะเขาเรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งโอกาส
ทุกเรื่องเลยนะ
จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหมดเลยโอ้โหแบบทั้งเงินงานรักสุขภาพความสำเร็จความปรารถนาโอ้ยดีมากเลยเลยให้เป็นอันดับหนึ่งไปเลย
อ๋อ อื
นะเด็ดจริงๆนะอันนี้ต้องยอมดวงจริงๆนะยอมดวงของเขาเออนะเป็นสัปดาห์แห่งโอกาส
ม เมถุนนะ เพราะอะไรอาจารย์ เพราะว่าเมถุนเขามีดาวอะไรเข้ามา
คือดวงดาวเนี่ยนะ
ค่ะ
ไปประชุมกันอยู่ที่ลาภะหมดเลย นะลาภะเป็นสุภะด้วยสุภะก็มาเป็นลาภะอีกโอ้โห
อ๋อ เพราะเดือนหน้าจะมีดาวประมาณถึงห้าดวงอยู่ที่ราศีเมษนะคะ
เออมันไป อยู่อยู่ที่เมษประชุมรวมกันในลาภะในสัปดาห์นี้นะ
เออ ค่ะ อืม
แล้วมันเป็นทางหลักโหราศาสตร์ที่ลาภะเป็นสุภะสุภะเป็นลาภะมันโอ้โหมัน
แล้วพอราศีเมถุน
ทุกอย่างทุกอย่าง เออ
พอเขามาผูกดวงเป็นอยู่ที่ภพลาภะนะคะ
เออ เออ
อืม
มันดีหมดเลยอ่ะนะแล้วงานก็เป็นเกษตราธิบดี
ค่ะ
มีพระเกศเข้าไปกระตุ้นแล้วพระเกศนี่เขาเป็นมนตรีในดวงชะตานั่นหมายถึงว่าจะมีคนยื่นมือมาช่วยมีผู้ใหญ่สนับสนุนเกื้อกูลคนอุปถัมภ์ค้ำจูโอ้มันดีทุกด้านอ่ะเออดีทุกด้านจริงๆนะเมถุน
โอ้โห อืม ค่ะแม้กระทั่งโชคลาภนะคะ
เออโชคลาภด้วยนะก็เลยยกให้เป็นอันดับหนึ่งไปนะเอาต่อไป
ค่ะ
กันนะชาวกันนะเขาเรียกว่า ปลดล็อกชีวิต จบสิ้นปัญหานี่เปลี่ยนแปลงเออเปลี่ยนแปลงปลดล็อกเคลียร์ใจทุกอย่างนะใครมีปัญหาค้างคาใจคับข้างใจมันจะถูกเคลียร์ใจถูกเปลี่ยนแปลงและมีโชคมีลาภด้วย
ลาแล้ว อืม ค่ะ
โดยเฉพาะนะกันนะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไป
อืม
ใครสร้างบุญมาสะสมบุญมาอริยทรัพย์สะสมมาเพียงพอแล้วมันจะกระเด้งเลย
ค่ะ ทุกคนลองสังเกตดูนะว่าไอ้ที่ผ่านมาเราได้ทำอะไรไว้บ้างนะ
อืม เออ เออกระเด้งเป็นสปริงเลยนี่โดดเลยคราวนี้นะโครงการบ้านเอกธนานะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นิคมพัฒนาสายสิบเอ็ดบ้านหรูอยู่สบายบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะ
ค่ะ
ใกล้ทะเลใกล้สถานที่ ทำงานพักผ่อนสะดวกสบายนะครับ
ค่ะเดินทางง่าย
โครงการอยู่ที่จังหวัดระยองใครกำลังมองหาบ้านอยากอยู่ในสังคมที่อบอุ่น
อือฮึ
ค่ะ
นะเยี่ยมชมโครงการบ้านเอกธนาได้นะครับหรือใครอยากจะมีรายได้เสริมเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับรับเอเจนต์ทั่วประเทศเลยตอนนี้สมัครกันได้ท่านดูที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอ่าต่อไปนะครับ
ค่ะ
มีนนะ ชาวมีนนะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ให้อดทนอีกนิดหนึ่ง บางทีมันมีเรื่องที่ยังไม่ได้เสร็จยังไม่ได้
ค่ะ
หลังสิบห้าพฤษภากระเด้งมั่งเออนี่ต่อเนื่อง
แป๊บเดียวเอง สิบห้า วันนะ
เออนะใครรออยู่ใครรอเงินอยู่ใครรอคอยอยู่ใครรออะไรอยู่
ค่ะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะแล้วสัปดาห์นี้มันจะมีการจ่ายเพิ่มหน่อยนะมันต้องนู่นต้องนี่ต้องใช้จ่ายต้องจัดการนู่นนี่ได้เพราะ
ถ้าใครที่ควักอยู่ตอนนี้ก็ทำใจนะ
เพราะมันจำเป็น อ่าคือ
เออ
บางอย่างอ่ะเราต้องใช้เงินช่วยทำงานเช่นเราทำอะไรไม่เป็นเราทำไม่ได้เราเสริมเข้าไปเอามาเสริม
ค่ะ
แล้วหลังสิบห้าพฤษภาคมกระเด้งเลยอืมนะ ต่อไป ธนูธนูเนี่ยนะอาจารย์จั่วก่อนเลยนะ มีโชคลาภ
โอ้โห งวดที่แล้วยังไม่เต็ม เต็มมือนะ
เออ
ขนาดได้มาตรงๆนะยังมียั้งอ่ะ
เออ มีโชคลาภนะ
เออ
และอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ทำงานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ที่ไปบ่อยๆสถานที่ที่ผูกพันนี่พี่หน่อยผูกพันที่ไหน
อืม ตัวเลขใช่ไหมคะอาจารย์
ตัวเลข
อ๋อ ให้ใช้ตัวเลขที่สถานที่ที่ผูกพัน
เออมันจะมาอย่างนี้เลย สถานที่ที่ผูกพันรถที่ผูกพันสมมติมีรถสองคันเราชอบคันไหนมากกว่าเออสมมติปั่นจักรยานอย่างเงี้ยเราไปดูดูเลขตัวถังเลย
อื ม
<laughs> คันไหนเราปั่นมากกว่า
มันมีด้วยเหรออาจารย์จักรยาน
<laughs> มั่วเอา
นึกว่าให้นับช่องโซ่
เออเอานับเลยคันไหนชอบกว่าเนี่ยนะต้องไปดูให้มันมีตัวเลขอะไร
ค่ะ
ขี้โคลนติดปุ๊บแปลเป็นตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยเออ
ช่วงนี้เขาเรียกว่าต้องบ้า บ้า บ้าตัวเลขก่อน เฉพาะธนูใช่ไหมอาจารย์
เออเรียกว่าจิตใจของธนูตอนนี้นะอยากออกไปแตะขอบฟ้าแล้ว
อ่า
มันเป็นช่วงเวลาที่แบบฉันพอแล้วฉัน
ขอสักทีหนักๆอืมนะ
เออขอไปแตะขอบฟ้าได้แล้วเอออะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยมันอะไรถ้าเดิมๆมันจะเบื่อนะสัปดาห์นี้
อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าธนูพี่หน่อยคนเดียวนะคะทุกท่านที่ผูกลัคนาเท่านั้นนะคะ
เออ เออ
ไม่เกี่ยวกับราศีนะเออ
อ่าหลาย
บางคนคิดว่าเอ๊ะ ไปดูราศี
หลายคนชีวิตจะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เลยนะอ้าวต่อไปนะครับพฤษภ
อืมค่ะ
พฤษภเนี่ยนะ ใครที่กำลังมีปัญหากายและใจ ใช้คำว่ากายและใจนะ
จะแบบว่าบอบช้ำอย่างนี้ได้ไหม
เอ่อบอบช้ำจากสุขภาพก็ได้กายก็เป็นสุขภาพหรืออกหักหรือบางอย่างที่เรารู้สึกผิดหรือบางอย่างที่มันค้างคาใจนะพฤษภเนี่ยนะ
เสียใจ ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์นี้เขาเรียกว่า มันจะ พบหมอดีพบยาดีพบเรื่องราวดีๆ
ค่ะ
ที่จะชโลมจิตใจให้มันเปลี่ยนแปลงคลายทุกข์เอ่อคลายทุกข์นะเรียกว่า
ก็เรียกว่า
คลายจากความทุกข์เออแล้วก็
มันจะดีขึ้น
คลายจากความที่เราวนลูปจิตตกคิดมากเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงแล้วไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับตุลตุลนะสัปดาห์นี้เขาเรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการบริหารจัดการจะวุ่นหน่อย
อืม พอๆกับเมษเลยนะ
วุ่น ทุกเรื่องเลยวุ่นเรื่องเมษเขาเน้นที่งาน
ค่ะ
แต่อันนี้จะเน้นที่ครอบครัวตุลนี้จะจัดเรื่องลูกจัดเรื่องแฟนจัดเรื่องพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
จัดการนู่นนี่นั่นนะ
ช่วงนี้ต้องเคลียร์คนในบ้านก่อน
เออแล้วก็ต้องใช้เงินนู่นนี่นั่นเข้าไปจัดการนะมีคนมา
ค่ะ
ขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะหลากหลายรูปแบบนะเรียกว่า และและก็จะมีเสน่ห์ด้วยนะจะมีเสน่ห์มีคนมาขอความช่วยเหลือมาขายขนมจีบก็มีนะมาจีบเริ่มมาจีบเออใครไม่มีคู่เนี่ยนะ
อืม เนื้อหอมอีก เออ
สัปดาห์นี้เป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
ที่จะมีการจีบกัน ทำให้รัวทำให้ชาวตุล
กระชุ่มกระชวย
รู้สึกเอ๊ะขึ้นมาได้
เอ๊ะ
อ่ามันจะเอ๊ะขึ้นมาเอ้ยไอ้นี่มันจีบเราเหรออะไรอย่างเงี้ยเออนะ
อื ม
อ่าต่อไปมังกรนะมังกรเนี่ยนะครับ เรียกว่าสัปดาห์นี้ เนื้อหอม จะได้พูดเยอะ พูดจนขี้เกียจพูด
จริงเหรออาจารย์
เออนี่ไงน้องอุ้มจะต้องจัดการทริปนั่งพูดคนนู้นคนนี้
ต้องโทรศัพท์คุยกับพี่คนนั้นพี่คนนี้ใช่ไหม
พูดจนขี้เกียจพูดเออนะพูดจนเหนื่อยอยากขอสงบบ้างอยากจะพักใจสงบอะไรอย่างเงี้ยนะอยากพักผ่อนมันจะมีอาการอยากพักผ่อนด้วยนะแล้วอะไร มีโชคแบบปุ๊บปั๊บ
อือหือ
นี่ปุ๊บปั๊บรับโชคสบายใจใช้จ่ายซื้อซื้อซื้ออย่างนี้เลยซื้อแบบมีความสุขนะเออ
ไม่ไงน้องไอรินออเดอร์มาแล้ว
เอาเหรอออเดอร์อะไร
อืม ออเดอร์ของเล่นมาแล้วนะ
<laughs> เอาชาวสิงห์ทั้งหลายนะ
ค่ะ
ดาวประจำตัวเป็นมหาอุดนะ ในสัปดาห์นี้นะใครที่ยังรู้สึกว่าเอ๊ะไหนอาจารย์บอกดาวเป็นมหาอุดมันมีกำลังแล้วมันฉายแสงมันเป็นจุดสูงสุดของชีวิตนะแล้วทำไมมันยังไม่ดีอ้าวมันตรงนี้นะใครที่ยังไม่ดียังไม่ปังอาจารย์แนะนำอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
ย้ายที่ทำงาน ถ้าถ้าไม่ได้ลาออกก็ย้ายโต๊ะ
ข้อหน่อยจำได้อาจารย์บอกว่าสิ่งนะคะถ้าใครที่ย้ายแล้วเนี่ยมันจะเห็นความแตกต่างนะ
<laughs> เออ ย้ายถิ่นย้ายที่ย้ายโต๊ะเดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลเอางี้เลย
ค่ะ อืม
เราไปข้ามน้ำกันมาเนี่ยเราไปบึงโขงหลงเลยนะ เออเราไปข้ามทะเลข้ามน้ำข้ามทะเล
เปลี่ยนห้องนอนอะถ้าบางคนอยู่คอนโดก็ย้ายไปอยู่ที่หนึ่ง
นะ คืออย่างถ้าถ้าศาสตร์จีนเขาบอกอะไรปีนี้ปีขานนะปีขานต้องไปข้ามแม่น้ำข้ามทะเลข้ามภูเขาเออข้ามน้ำข้ามน้ำนี่สิงห์
ค่ะ
ไปสวดบนริมน้ำ นี่อย่างนี้ด้วย
อะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ไม่เหมือนเดิม
เออไม่เหมือนเดิม
ไม่ใช้ชีวิตประจำวันก็คือให้แปลกแหวกแนวไปหน่อย
นะ ไปข้ามน้ำข้ามทะเลด้วยจะดีนะย้ายที่ย้ายถิ่นด้วยย้ายที่นอนกลับหัวที่นอนเปลี่ยนแปลงย้ายห้องขอไปนอนห้องแม่ห้องลูกโต๊ะทำงานก็ไปบิดโต๊ะจัดใหม่เออเนี่ยในสัปดาห์นี้นะ
ค่ะ ค่ะ อืม
กุม กุมนะ สัปดาห์นี้มันจะมีคนอิจฉาหมั่นไส้
กุมใช่ไหม
กุม
เป็นเพราะอะไรอาจารย์มีโชคเหรอเด่นเกิน
นะเพราะว่าเด่นเกิน ดีเกินนะชีวิตดีทุกอย่างดีมันจะมีคนอิจฉาเอองานดีเงินดีดีทุกอย่าง
งานดีเงินดี สวยขึ้น หล่อขึ้น
คนหมั่นไส้ก็ระวังการจะมีการโต้เถียงโต้แย้งกันระวังการทะเลาะกับแฟนระวังการทะเลาะกับบริวารอย่างเงี้ยนะเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มกลุ่มเนี่ยชีวิตก็ รวยนะเป็นช่วงรวย ช่วงมีความสบายใจ ช่วงมีความสุข
ค่ะ
นะมันก็คนอิจฉาได้นะหมั่นไส้บ้างอะไรเงี้ยเราก็เราก็อย่าเด่นเกินละกัน ปิดทองหลังพระอยู่เบื้องหลัง
อันนี้เรารู้ไว้เราจะได้อ๋อถ้ามีคนมาหาเรื่องเราก็ให้นิ่งไว้นะคะเออ
เออ เออปิดทองหลังพระอยู่เบื้องหลังบ้างอะไรเงี้ยนะไม่ต้องออกตัวมาก
ค่ะ
หรือทำแล้วก็ให้ผลงานเป็นเครดิตคนอื่นตรงนี้ก็จะช่วยได้นะครับ อันนี้ก็ครบถ้วนทุกลัคนาแล้ว Boss Studio นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะทำการตลาดออนไลน์นะหรือการตลาดออฟไลน์ก็ได้ ตั้งแต่งาน graphic design ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเอาโดรนไปบิน
ค่ะ
วางแผนการตลาดจัดอีเวนต์นะสัมภาษณ์ผู้บริหารทุกอย่างนะครับ เรารับทำให้ได้หมดเลย ใครสนใจก็ติดต่อกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ อย่าลืมมากดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับ ให้เป็นคำว่าติดตามแล้ว และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ก่อนเลยนะแล้วก็ใครที่สนใจด้านโหราศาสตร์ มาติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะจะเป็นโหราศาสตร์เป็นความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับดวงดาว หรือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเอาโหราศาสตร์มาช่วยอย่างไร ติดตามกันได้ที่เพจเปิดดาวรู้ทันดวง เสร็จแล้วถ้าอยากจะติดตามผมผลงานของผม ผมไปทำพิธีกรรมที่ไหนมีบทสวดมนต์อะไรทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ในเรื่องของที่ปรึกษาธุรกิจด้วยก็ติดตามกันได้ที่เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดนะครับในเรื่องราวของผมทั้งหมดจะรวมไว้ที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต ส่วนใครที่สนใจเรื่องธรรมะล้วนๆเลยนะอยากจะได้บทสวดมนต์อยากได้เสียงสวดหรือโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆกับผมเนี่ยนะจะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะเป็นช่อง YouTube ท่านไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้ว และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะมีเกี่ยวกับธรรมะนะครับ มีการสอนธรรมะปฏิบัติมีเรื่องราวต่างๆ มากมายนะท่านก็เข้าไปกดติดตามกันไว้นะใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ทีมงานคอมเมนต์พูดคุยกัน หรือใครอยากพูดคุยกับผม โดยตรงจะมีกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะเป็นกลุ่ม Open Chat ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ท่านกดลิงก์และเข้ามาคุยกันได้เลย คุยกันได้ทุกวันคุยกันได้ทุกเรื่องเลย ยกเว้นเรื่องเดียวคือมาถามดวงว่าดวงเป็นยังไงอย่างนี้นะครับ จะมีให้ในไลฟ์นะท่านไปดูกันในไลฟ์นะครับ ไปถามกันในไลฟ์วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ